เมื่อได้เวลาหากินของกวางเหล่ากวางเด็กๆก็ตรงมายังพุ่มไม้ใบอ่อนของโปรดที่หมายตาไว้แต่กลางวัน
โอ้โห ยอดอ่อนเต็มเลยอุ้ยน่ากินไปหมด
งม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 อร่อยจังมัวแต่มองทำไมล่ะก็มากินกันสิ
แหม เรื่องกินนี่เร็วจังนะ
แล้วกวางเด็กทุกตัวก็พากันเล็มใบไม้อ่อนกินอย่างอร็ดอร่อย ทันใดนั้นเอง บ่วงแร้วเป็นเชือกเส้นใหญ่มันรัดคอกวางน้อยแน่นและดึงรั้งตามแรงดีดของกิ่งไม้ที่เชือกพันอยู่ เมื่อรู้ว่าถูกบ่วงรัดคอกวางน้อยก็ตั้งสติบอกให้เพื่อนๆหนีไปหาแม่ให้หมดส่วนตนก็รีบทบทวนบทเรียนที่พญากวางสอนไว้เลือกนำมาใช้มิได้ประมาทหรือตื่นตกใจเกินเหตุ
เราต้องไม่ดึงไม่ดิ้นเดี๋ยวเชือกมันจะรัดแน่นกว่านี้ ต้องตะกุยดินให้เป็นรอยเหมือนการดิ้นก่อนตายเฮ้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 ย เอาล่ะใช้ได้แล้วต่อไปก็เป็นท่านอนตาย
ลูกกวางน้อยใช้วิชามลึกขมายาแกล้งนอนตายรอนายพรานจนเวลาเช้ามาถึง
ฮ่าฮ่าฮ่าแหลมจริงๆเลยอ่ะฮ่าฮ่าตายแล้วสิเจ้ากวางน้อยตัวแข็งลิ้นห้อยเลย ท้องอืดซะด้วยนะเนี่ยโถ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  คงดิ้นจนอึราดเลยละสิโอ้ยกว่าจะตายทรมานน่าดูเลยนะแกเนี่ย
พรานป่าหลงกลคิดว่ากวางน้อยตายสนิทแล้วก็ลงมือปลดเชือกบ่วงออก ทันทีที่เชือกหลุดจากคอกวางน้อยก็รีบผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและรีบวิ่งหนีออกไปทันที
เฮ้ยลุกขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยตายแล้วไม่ใช่เหรอ
โดนหลอกแล้วจ้า รีบหนีดีกว่าเราเดี๋ยวโดนจับซ้ำสอง
เจ้ากวางน้อยรีบกระโดดหนีกลับไปหาฝูงในป่าอย่างรวดเร็ว พญากวางรู้ข่าวล่วงหน้าก็เฝ้ารอรับขวัญกวางน้อยเพราะมั่นใจในความรอบคอบและมานะอดทนของศิษย์ผู้เป็นหลาน เมื่อพบว่าช่วยเหลือตนเองได้จริงแล้วก็ออกปากชมเชยให้กำลังใจ
ดีแล้วล่ะหลานลุง รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะหลาน <laughs>
อีกเนิ่นนานต่อมากวางน้อยและเหล่ามฤคชาติทั้งหมดก็ครองตนอยู่ด้วยสติและเคารพในคำสั่งสอนของพญากวางผู้เป็นใหญ่จนสิ้นอายุไข เมื่อตรัสชาดกจบแล้วพระพุทธเจ้าทรงแสดงอริยสัจสี่โดยอเนกปริยายพระภิกษุจำนวนมากนั้นสดับพระธรรมเทศนาแล้วก็สำเร็จธรรมระดับต่างๆตามกำลังบุญบารมีของตน ในพุทธกาลบัดนี้ลูกกวางน้อยกำเนิดเป็นสามเณรราหุล แม่กวางกำเนิดเป็นพระอุบลวรรณาเถรีพญากวางเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า มิคันติปัลลัตถมะเนกมายัง อัฏฐคุรังอัฏฐรัตตาปปายิงเอเกนะโสเตนะชะมาตสสนุโตชะหิกลาหติโหติภาคิไนยโย ฉันสอนเนื้อหลานชายผู้มีเท้าแปดกีบนอนโดยอาการสามท่ามีเล่ห์กลมารยาหลายอย่างดื่มกินน้ำในเวลาเที่ยงคืนให้เล่าเรียนมายาของเนื้อดีแล้วดูก่อนน้องหญิงเนื้อหลานชายของฉันได้ฝึกฝนวิชาจนชำนาญสามารถกลั้นลมหายใจไว้ได้โดยช่องนาสิกข้างหนึ่งแนบติดอยู่กับพื้นดินจะทำเล่ห์กลลวงนายพรานด้วยอุบายหกประการ